ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย
ขอบพระคุณมากครับ
มาแล้วครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับบ่ายๆแบบนี้นะครับเรามารู้รสชาติของอาหารที่อร่อยและรู้สูตรที่แบบต้นฉบับเลยด้วย
นี
โอ้โหแล้ววันนี้นะฮะในช่วงไม่กินถือว่าผิดห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
่
ครับ
เมนูอยู่บนโต๊ะนี้
แล้วที่เขาบอกห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะว่ามันไม่ได้มีทุกจังหวัดในประเทศไทย
ใช่
มันมีบางจังหวัดเท่านั้น
ครับ
ครับผม
เอง
มีแค่อ่าง
อาจารย์ครับในการที่อาจารย์ได้เดินทางไปตามจังหวัดต่างๆมากมายหลายหลากด้วยกันอาจารย์ได้เจอปัญหา
ฮะ
ส่งมาจากต่างจังหวัด
อ๋อ เหรอครับ
เดี๋ยวนะฮะ
อันนี้มาจากสิงห์บุรี
ครับ
อ๋อครับ
สวัสดียามบ่ายครับ
สวัสดีครับ
สวัสดียามบ่ายครับ
ผมไม่อยากบอกเรื่องนี้กับใคร
อย่าบอกครับปิดเงียบไปเลยครับนะฮะไม่เป็นไรเลิกกันไปเลยท่านผู้ชมครับวันนี้ในช่วง
เอาเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เอาเปลี่ยนฉบับ
เขาเกริ่นมาเฉยๆเป็นคำนำครับ
อ๋อโอเค
ฟังแกต่อสักนิดหนึ่งครับ
เพราะ ฟังให้ดีนะครับผมไม่อยากบอกเรื่องนี้กับใครเพราะผมพูดกับใครทุกคนก็หาว่าเป็นเรื่องไร้สาระ
อ๋อไร้สาระครับงั้นอย่าไป
อะไรนะ
เลิกครับ ผมไม่ได้บ้าผมไม่ได้ไร้สาระครับผมสามารถ เข้าใจภาษาสัตว์ได้
อ๋อ
โอ้ไปกันใหญ่แล้ว
มีความสามารถพิเศษ
ฟังเสียงสัตว์แล้วรู้เรื่องว่าเขาคุยอะไรกัน
โอ้
เมื่อเช้าได้ยินลูกหมากับลูกไก่ที่บ้านคุยกันครับ
โอ้
หมากับไก่
เอาละ
ลูกหมา
เอาละ อืม
มันบอกว่าเฮ้ย ไอ้ไก่น้อย
อืม
เจ้าไก่กระจอก
อ่า
ทำอะไรอยู่วะ
อ่า
ลูกไก่ก็ตอบว่าเฮ้ยฉันไม่กระจอกนะเว้ย แกนี่แหละ นี่แกเนี่ยว่าฉันกระจอกนะไอ้หมา
อ่า
แกกระจอกกว่าฉันอีกเว้ย
อ่า
ไอ้หมาบอกเฮ้ยพ่อฉันเนี่ย
อ่า อ่า
ไม่กระจอกเลยนะพ่อฉันเป็นหมาตำรวจนะเว้ย
อ๋อ เบรกอีก
มียศร้อยโท
เอา
นี่มี2 ดาวด้วย
อ๋อ
อีกหน่อยฉันจะเป็นแบบพ่อให้ได้เว้ย
อ๋อ
ลูกไก่บอกเชอะ
อืม
พ่อแกแค่2 ดาว
อืม
พ่อฉันเนี่ยอยู่ในตู้5 ดาวเว้ย
เราก็หานะยอดเยี่ยมครับใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้โอเคอย่างนี้ใช้ได้ใช้ได้ตายแล้วนะพ่อแกตายแล้ว
โอ้
ถ้าผมได้ยินสัตว์คุยกันวันหลังจะเขียนมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ
เออ
ขอบคุณครับ
แต่ผมจะเดินทางไปอยุธยา
อ๋อ
จะไปร้านไหนจะกินอะไรดีครับ
กล่าวว่า
อ๋อ
กลัวผิด
กลัวผิดไม่ต้องกลัวผิดเลย
เอาผิด
<laughs> คุณถามมาถูกทางแล้วถ้าในภาษาทั่วไปเรียกว่า walk in the right way มาถูกทางแล้วเมื่อมาถูกทางถ้าไปอยุธยาแล้วไม่ไปกินร้านนี้ถือว่า
ถือว่าผิด
ผิด ไปอยุธยานะครับผมต้องลองโกลองโก
คืออะไรครับ
ทำไมอ่ะ
ยาวไปยาวไป
แต่ถ้ายังคุยกันอย่างนี้ผมว่ามันจะ go so big ครับ
ไปกันใหญ่
ไปกันใหญ่ไปร้านนี้ดีกว่าครับสวนอาหารไทรทองริเวอร์จังหวัดอยุธยาครับ
โอ
โอ้โหร้านนี้ถ้าไม่ไปกินถือว่าผิดเลยนะครับวิธีการไปนะครับเข้าอยุธยานะครับไปทางวงเวียนเจดีย์วัดสามปลื้มนะฮะข้ามสะพานปรีดีนะครับแล้วก็วิ่งตรงไปถึงสี่แยกไฟแดงที่2นะครับจากนั้นก็เลี้ยวซ้ายตรงจวนผู้ว่านะครับร้านนี้จะอยู่หลังจวนผู้ว่าครับสวนอาหารไทรทองริเวอร์เนี่ยเปิดมากว่า
้
24 ปีแล้วนะครับคุณณัฐดิชาครับกับคุณพ่อเนี่ยช่วยกันทำมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะฮะเมนูที่ไปร้านนี้แล้วห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเลยนะฮะ ฉู่ฉี่ปลาน้ำเงินครับ ปลาน้ำเงินเนี่ยเป็นปลาที่มีแค่ในจังหวัดอ่างทองแล้วก็อยุธยาเท่านั้นนะฮะเป็นปลาในแม่น้ำเจ้าพระยาครับเนื้อเนี่ยจะคล้ายๆกับปลาเนื้ออ่อน เคล็ดลับเขาเลยนะฮะเขาจะใช้ปลาน้ำเงินเนี่ยขนาดประมาณ 3-4 ขีดนะคุณผู้ชมครับนำมานึ่งฮะเพราะเนื้อปลาเนี่ยจะนุ่มกว่าการทอดพริกแกงนี่ก็จะซึมเข้าตัวปลาได้ดีกว่าครับพริกแกงที่ใช้เนี่ยเขาจะใช้พริกชี้ฟ้าแห้งนะครับใช้กระเทียมไทยหอมแดงข่าตะไคร้กะปิจากระยองนะฮะเพราะว่ามันจะไม่เค็มจนเกินไป ขั้นตอนในการผัดพริกแกงเขาทำอย่างนี้ครับผัดพริกแกงกับน้ำมันนะฮะให้หอมนะเขาใช้ไฟอ่อนๆนะฮะแล้วก็พักไว้จากนั้นเขามาทำการเคี่ยวกะทิฮะ
อ๋อ
กะทิเนี่ยจะใช้หัวกะทิเนี่ยเยอะกว่าหางครับพอมันเริ่มแตกมันเนี่ยก็จะเอาพริกแกงที่เคี่ยวไว้เนี่ยครับใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายแล้วครับแล้วก็นำไปราดบนตัวปลาที่นึ่งเรียบร้อยแล้วเป็นอันเสร็จครับ เมนูเด็ดที่นี่ครับเมนูฉู่ฉี่ปลาน้ำเงินครับราคาตั้งแต่250
อ๋อครับ
บาทจนกระทั่งถึง500 บาทตามขนาดของตัวปลานะครับร้านนี้ฮะไทรทองริเวอร์จังหวัดอยุธยานะครับเปิด 10 โมงปิด 4 ทุ่มครับ
อ๋อ
นี่เบอร์โทรศัพท์ก็ขึ้นให้เห็นอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะถ้าเกิดว่าไปเขาเรียกป้องกันความผิดพลาด
อ๋อ ครับ
อยากจะไปกินปลาน้ำเงินจริงๆโทรไปก่อน
เพราะบางวันอาจจะมีน้อยมั่งมากมั่ง
ใช่
แล้ว
บางทีไปปุ๊บเนี่ยคือแห่กันไปสมมติว่าปลาน้ำเงินมันไม่ได้หาได้ทุกวัน
ใช่
ใช่
แล้วก็มันไม่ได้หาแบบได้บ่อยๆได้เยอะอะไรเงี้ย
คือ ใช่เพราะว่าบางทีก็ยังย้อมสีไม่เสร็จไงนึกออกไหมฮะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวปัญหา
มันไม่ใช่ปลา มันไม่ใช่ปลาที่ทำขึ้นมา
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ว่าแบบเป็นสีฟ้าแล้วจะ
บ้านอ่ะแล้วปลาเป็นสีน้ำเงินจริงๆเหรอปลาน้ำเงินจริงเหรอ
ใช่
ผิวจะเป็นหลืบๆน้ำเงินนิดๆครับนิดๆครับเงาๆครับ
นิดๆเหรอ
ผมว่าอย่างนี้ดีกว่าครับคุณอา
ซึ่งหายากมากแต่ถ้าดูเฉพาะหนังน่ะไม่เท่าไหร่ฮะต้อง
ฮะ
ไม่เท่าไหร่
ดูเนื้อดีกว่าฮะ
โอ้โห
ดูเนื้อดีกว่า
ดูเนื้อ นะฮะ
เฮ้ยทำไมเขามาเร็วจังเลยอะ
เป็น
เขาอย่างนี้ครับเขาอย่างนี้แต่ว่าผมชอบวิธีที่
ครับ
ครับ
เขาบอกคุณณวัฒน์เขาบอกว่าเขาใช้นึ่งก่อนแล้วถึงจะ
ครับ
หนึ่ง
มาทำฉู่ฉี่ทีหลังเพราะฉะนั้นลักษณะเนี่ย
แล้วเนี่ย
รสชาติของเนื้อปลายังอยู่ครบ
ฉู่ฉี่นี่มันจะอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่พริกแกงนะฮะ
พริกแกง
ครับ
ถ้าเกิดว่าพริกแกงไม่ได้ตำสดๆไม่อร่อยฮะผมพูดจริงๆเพราะว่ามันจะไม่ได้ความหอมของพริก
อ๋อ ครับ นะ
มันจะได้ความหอมของพริกถ้าได้ความหอมของพริกแล้วสุดยอดใช่ไหม
นี่ตัวพริกแกงเขานะครับ
โอ้ยคุณจะกินเข้าไปนะครับขอร้องนะครับขอร้องมันเผ็ดนะครับ
ไม่อันนี้ให้เขาดูให้เขาดูครับ
ไม่เป็น
เอาให้เขาดูนะครับ
อ๋อให้เขาดูให้ดู
ครับ
ฮะ
โอ้โห ข้าวร้อนๆอ่ะ
อะไรอ่ะ
โอ้โทษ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 
มีข้าวก็ไม่ยอมส่งข้าวมา หยาบคายที่สุด
อร่อยครับอร่อยคุณณวัฒน์คุณณวัฒน์ปลาอร่อยครับ
ทำไมอยู่ดีผมเซ
ปลาอร่อยมากแล้วพริกแกง
อันนี้เรากินแบบอันนี้คือฉู่ฉี่ปลาน้ำเงินนะฮะคุณผู้ชมครับนี่นะฮะแบบในช้อนนะฮะเดี๋ยวเราจะลองชิมดู เบา
เบาๆอย่ากินเยอะ โอ้นั่นเบาเหรอนั่นเบาเหรอ เนี่ยเนื้อปลาเด็ดไหมคุณณวัฒน์
เนื้อปลาเนี่ยก็สุดยอดอยู่อย่างหนึ่งแต่ไอ้พริกเนี่ยสิครับทำพริกสำเร็จรูปส่งมาสัก2 กระปุกได้ไหมครับจะไปราดเองที่บ้านราด
อย่างนึงนะอย่าง
ไหนรสชาติเดี๋ยวต้องฟังเขาพูดก่อน
มันจะมีความเค็มนิดๆแต่ไม่ได้เค็มมากและไม่ได้เผ็ดจัดนะครับคุณผู้ชมครับกินแล้วมันจะหอมๆพริกแกงขึ้นมาที่จมูกครับโอ้โหอร่อยมาก
อย่างนึงให้สังเกตนะครับผม
สุดยอด
ให้สังเกตอย่างหนึ่งว่า เป็นปลาน้ำเงินจริงหรือเปล่า สมมติเราตักไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้าหมด
อย่ามากไปไม่ไหว
ถ้าหมดแถบนึงแล้ว มันจะเจอก้าง
อ๋อ
หน้าปลาน้ำเงิน
ขอโทษปลาอะไรก็เจอ คุณจะบ้าเปล่าครับอยากจะบอกนิดนึงว่าร้านพวกนี้ประสบความสำเร็จด้วยเหตุผลนี้ครับเมื่อร้านเนี่ยขายดีเนี่ยพริกแกงก็จะทำทุกวันทำใหม่ๆสดตลอดเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปที่ร้านนี้มันขายดีก็ความสำเร็จเราก็จะได้กินของสดตลอดทั้งตัวปลาและทั้งพริกแกงและท่านผู้ชมครับเวลาที่ทานเนี่ยนะครับบอกนิดเดียวครับผมอยากจะเรียนให้ทราบว่านี่เป็นเคล็ดลับของคนไทยโบราณครับเวลาก็ทำพริกแกงอย่างนี้แล้วทำเป็นฉู่ฉี่อย่างนี้ถ้าท่านไม่กินใบมะกรูดที่เขาหั่นเล็กๆไว้ตรงนี้เลยหน้าฝอยๆเนี่ยนะอันนี้ถือว่าผิดนะฮะเพราะว่ามันเป็นของคู่กันเลยของคู่กันกับพริกแกงมันช่วยเพิ่มรสและดับรสบางอย่าง
แล้วก็กลิ่นมันชัดเจนเลยว่ามันต้องราดพริกแบบนี้กลิ่นต้องมีนะครับ เห็นไหมครับ
ท่านผู้ชมครับอร่อยจริงๆครับ ทำไมอ่ะ
เก็บไว้
คุณอาครับ นี่คือปลาน้ำเงินนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเข้ามาชิมอีกทีหนึ่งเมื่อกี้อาจจะถ่ายไม่ทันตอนนี้ผมมีใบ
มะกรูด
แล้วนะครับ
ใบมะกรูด
ผมไม่ได้พูดเล่นเห็นไหมใบมะกรูดใส่เข้าไปปุ๊บ เห็นป่ะคุณลองทานดูสิถ้าใส่ใบมะกรูดเข้าไปแล้ว รสชาติ
เป็นไงครับ
เด็ด
แต่นี่บางคนเนี่ยเวลาเห็นอะไรที่เขาวางไว้ข้างหน้าเนี่ยทิ้งหมดไม่เป็นไรนะอย่างอื่นแต่อันนี้ทิ้งไม่ได้นะครับพักสักครู่พบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนแล้วเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ได้เนื้อย่างน้ำมะกรูดเคียงด้วยสลัดแจ่วของ Flow Restaurant ครับ
เป็นไงฮะ
อร่อยจริงๆครับ อร่อยจริงๆ
มันมีหลายชิ้นไงพี่วัดมันมีหลายชิ้นแต่ปุ๊บมันต้องชิ้นหนัก
มันต้องชิ้นที่สี่นะเอามันได้
ครัวคุณต๋อย